อะไรนะ แล้วชื่ออะไร
นี่ไงตุ๊กตาแล้ว
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง
ตัวใหญ่มาก
นี่นะฮะปีใหม่นะครับเล่นน้ำนะครับ นกแก้วก็ชอบเล่นน้ำด้วยนะครับ นี่ปีใหม่นะครับเล่นน้ำเลยนะวันนี้ <laughs> ก็ชอบน้ำนะนกแก้วเนี่ย นี่ <laughs> มาดูกันนะครับว่าปีใหม่จะสามารถเอายางนี้ออกจากตัวปีใหม่ได้ไหมนะครับเป็นการ อ่ะปีใหม่ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมานี่ ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมายืนให้ดูหน่อยสิเออ ยืนไม่ได้นะเก้าอี้มันล้มนะ <laughs> นี่ ดูนะพี่ มีการนะด้วยนะฮะ ชื่ออะไรสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสสวัสดี สวัสดี สวัสดี เออ ปีใหม่หลังจากเพิ่งเล่นน้ำเสร็จนะฮะ ดูสภาพนะ <laughs> เนี่ย เมื่อกี้ปีใหม่ลงเล่นน้ำนะดูสภาพนกเปียกน้ำนะ <laughs> สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับปีใหม่